สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวกันนะคะ อันดับแรกเราจะทำวัตถุชิ้นไหนเคลื่อนที่ เราก็ต้องไปที่คลิกที่วัตถุนั้นก่อน เช่น จะเอาข้อความแอนิเมชันคำขวัญปทุมธานี จากนั้นไปที่เมนูภาพเคลื่อนไหว เราก็มาเลือกรูปแบบภาพเคลื่อนไหวที่เราต้องการ เช่นเราต้องการแบบลอยเข้ามา คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เลือกทิศทางว่าจะให้ลอยขึ้นหรือลอยลงนะคะ ก็เลือกได้นะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ไปที่ภาพเคลื่อนไหว ไปที่ตัวเลือก สมมติแบบอันนี้เอาแบบลอยเข้านะคะ ก็จะลอยเข้าแล้วเราก็เลือกทิศทางได้ว่าจะให้ลอยเข้ามาจากด้านบนด้านล่างนะคะ อันนี้เลือกเป็นด้านล่าง แล้วการเคลื่อนไหวของเขาตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าให้เขาเริ่มยังไง เริ่มกับก่อนหน้านี้ก็คือพอเปิดมาแล้วเล่นเลยนะคะ มาเลย หรือว่าให้คลิกต้องคลิกเมาส์ก่อนถึงจะมานะคะ ระยะเวลากำหนดไหมว่าให้เล่นนั้นเท่าไหร่ ระยะเวลาในการเคลื่อนที่ของเขานะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับความเร็วความช้าด้วยนะคะ หรือว่าให้รอเวลาเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาที่บานหน้าต่างการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ ตรงแถบสีส้มขึ้นตรงไหนแสดงว่าแอนิเมชันตรงนั้น คลิกนะคะ แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ จิ๋วๆตรงนี้ เข้าไปที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์หรือว่าการกำหนดเวลา ตรงนี้จะเป็นการจัดการ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้การเล่นนะคะะเราเลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์ เราก็มาดูว่าทิศทางจากไหนเราเลือกได้ การกำหนดเวลากับก่อนหน้า ระยะเวลาแบบนี้เราจะเห็นว่าอันไหนเร็วมากหรือว่าช้าหรือปานกลาง เราให้ปานกลางแล้วกันนะคะ จากนั้น เราก็ กดปุ่มตกลง นะคะ และดูตัวอย่างแอนิเมชันก็จะมาอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งก้อนเมฆเราอยากจะให้วิ่งเข้ามาแล้วก็คลิกที่ก้อนเมฆนะคะ แล้วเราก็เลือกว่าให้ลอยเข้า แต่ก้อนเมฆเนี่ยควรจะลอยวิ่งผ่านใช่ไหมคะ เราก็ให้เลือกเป็นด้านออก เป็นลอยออก แต่ว่าทิศทางเรามากำหนดว่าให้มาจากทางด้าน มาจากด้านขวาแล้วกันนะคะ ให้วิ่งผ่านไปแบบนี้นะคะ จุดเริ่มต้นออกเป็นข้างนอก วิ่งผ่าน แล้วก็ให้ออกไปเลยนะคะ ให้ขึ้นเมื่อไหร่กลับก่อนหน้า ตั้งค่าตรงนี้จะง่ายนะคะ ตั้งค่าด้านขวากำหนดเวลา อันนี้เราเลือกเป็นช้าแล้วกันนะคะ ค่อยๆมา ตกลง นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆวิ่งไป ถ้าเราอยากจะทำเหมือนกัน เราก็คัดลอก control ลากออกมาเลย แอนิเมชันจะติดมาด้วยนะคะ นี่ เราจะให้ตัวนี้ตามมาใช่ไหมคะ ตามมาแล้วก็ตั้งได้หน่วงเวลาของเขา ลองดูตัวอย่างนะคะ นะคะ ก็จะมาแบบนี้ โอเค ไม่ยากนะคะ สำหรับการทำภาพเคลื่อนไหว ข้อความเคลื่อนไหวนะคะ